สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้องปลายด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะมื้อนี้เราก็มาพบพ้อกับช่องเลาะท่ง Channel กันเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาพาพี่น้องมา แช่ท่อนมันสำปะหลังเนาะครับพี่น้องว่าใส่อย่างไรนะครับมีสามอย่างที่ต้องใส่ครับพี่น้อง เตรียมมาสามอย่างเลยครับพี่น้องมีเอ็มร้อยเนาะครับพี่น้อง เอ็มร้อย กะปิเนาะครับพี่น้องกะปิตายยังก็ได้ครับพี่น้องแล้วก็ผงชูรสนะครับยี่ห้อใดก็ได้ครับพี่น้อง มาใส่สามอย่างนี่ครับเพื่อ เร่งรากมันสำปะหลังนะครับ เร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกยอดเนาะครับพี่น้อง แตกตาขึ้นมาเนาะครับแตกตายอดขึ้นมาเนาะครับพี่น้อง เอามาพาพี่น้องมา เบิ่ง ขั้นตอนการ แช่ท่อนพันธุ์เลยครับพี่น้องมาเลยครับ อันดับแรกเราก็เทเอ็มร้อยลงนะครับพี่น้อง เทเบิดขวดเลยนะครับพี่น้อง กะปิครับพี่น้อง เทกะปิลงไป ปี นะครับ นี่นะครับพี่น้องกะปิ ละลายลงไปเลยครับ ใส่กะปินะครับพี่น้องเร่งรากเนาะครับ เอ็มร้อย กระเร่งเนาะครับ เร่งการแตกรากเนาะครับพี่น้อง ใส่เบิร์ดแล้วเนาะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ต่อไปกับ ผงชูรสครับพี่น้อง ผงชูรสก็ใส่เบิร์ดได้เนาะครับพี่น้อง ใส่หลายออกหากหลายว่าซั่น นี่เนาะครับพี่น้อง ส่วนการ ถังเนาะครับถัง แช่เฮาก็ได้ใส่ถัง ปูนเนาะครับข้นปูนเนาะครับ แช่ท่อนมันเนาะครับเติมน้ำประมาณ สามส่วนสี่ของถัง แช่เนาะครับ ส่วนผสมหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง สามอย่างทอกันไปเลยครับผม ผงชูรสกับซองหน่อยครับพี่น้อง เอ็มร้อยกับขวดหนึ่งเลยครับกะปิก็ ใส่เบิดเลยครับ มาเบิ่งการเทท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนำกันครับพี่น้อง แช่ ไว้ประมาณสามสิบนาทีเนาะครับพี่น้อง แช่ อันนี้ก็ได้ประมาณสองถุงครับพี่น้อง ซอย ส่วนผสมเขามีสามอย่างเนาะครับซอยเร่งรากซอยเร่ง การแตกตาเนาะครับ สามอย่างนี้เขาก็เร่งรากได้แล้วครับมันสำปะหลังเขาเกิดรากแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับเขาก็จะแช่ไว้ประมาณ สามสิบนาทีเนาะครับพี่น้อง เราค่อยเอามาเอาขึ้นครับเราก็แช่เรื่อยๆครับ อันนี้แช่ไว้ไปปลูกมัน ไหนาเนาะครับพี่น้องหลังจากเราได้เก็บเกี่ยวข้าวแล้วเราก็ได้ ปลูกมันไหนาต่อเนาะครับพี่น้อง แช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีครับยังค่อย มาออกครับพี่น้องนี่นะครับ เคล็ดลับดีๆในการแช่ลูกมันสำปะหลังเพื่อ เร่งรากเนาะครับเร่ง ยอดเนาะครับยอดมันติดแท่งตาออกมาเนาะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องเลาะท่ง Channel นะครับพี่น้องขอบคุณสวัสดีครับ